วันนี้นะคะ เราจะมาลองใจกวินแฟนปุ้ยกันค่ะว่าเวลาไม่อยู่ด้วยกันนางจะน่ารักเหมือนเดิมไหม
Okay.
สวัสดีครับ
อุ๊ยอุ๊ยพี่คะแต่หนูนั่งหลังแล้วหนูเมารถอะค่ะหนูขอนั่งหน้าได้ไหมคะ
โอ้ได้เลยขึ้นมานั่งข้างหน้าได้เลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมอุ่นให้เลย
ไปเอ่อนครสวรรค์ค่ะ
โอ้สวรรค์ชั้นเจ็ดหรือเปล่า
อ๋อไม่ค่ะแค่เนี้ยค่ะบุราสิริใกล้ๆเนี่ยค่ะ
อ๋อแล้วว่าน้องไปหาใครครับผมไปหาแฟนหรือเปล่าครับ
อุ๊ยยังสิงอุ๊ยยังโสดค่ะไปหาพี่สาวค่ะ
สิงด้วย
ร้อนมันก็ โอ้ย
เปิดแอร์ให้แรงๆเลยนะครับผม
อย่าหนาวมากนะคะเดี๋ยวปอดบวมปอดบวม ขอขอปรับแอร์ตรงนี้หน่อยนะคะ เออพี่คะมันมันมันสั่นอะค่ะ
อ๋ออ๋อโทรศัพท์ผมเองครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตรับก่อนนะครับแม่ผมแม่ผมโทรมาพอดีเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหลตอนนี้ไม่ค่อยสะดวกรับลูกค้าอยู่อ่ะไม่ไม่เขาเป็นคุณยายแก่แล้วเดี๋ยวไปส่งลูกค้าก่อนนะเดี๋ยวคุยกันนะ
อ้อ
เออเออ
แก่แล้วด้วย
อ๋อ อ๋อไม่ได้หมายถึงเราครับผมหมายถึงคนอื่นครับ
อ๋อ ก็ยังไม่เหี่ยวเท่าไหร่ก็ยังเต่งตึงอืมก็ยังตึงๆอยู่นะคะ
ยังครับยังครับยังป้าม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 อยู่เลยครับผม
อืม พอดีหูหูมันข้างนี้มันไม่ค่อยค่อยได้ยินนะคะ
หูฝั่งไหนอะครับผม
ฝั่งฝั่งฝั่งเนี้ยค่ะเนี้ยค่ะ
อืม
เวลาพูดต้องแบบพูดดังๆนิดนึงนะคะ
เอ่อ คุยไม่รู้เรื่องเลยอะครับตอนนี้
อ๋อค่ะ
โอ้เปลี่ยนเกียร์โอ้
อุ๊ย
อุ้ยจับผิดโทษทีครับ
เกียร์เกียร์ใหญ่ดีนะคะ
โอ้ขอบคุณครับผม
ขับง่ายไหมคะ
โอ้ง่ายมากเลยครับผม
ช่วยช่วยใส่เกียร์ไหมคะ
อ๋อได้เลยครับได้เลยครับ
อ๋อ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 
โอ้โอ้
อืม
โอ้
ก็โค้งขับดีๆนิดนึงสิคะ
โทษทีครับโทษที
ปกติชอบคนแก่ไหมคะ
ผมเหรอครับเอ่อก็ชอบคนที่อายุโตกว่านะครับผม
อืมชอบคนมีประสบการณ์ใช่ไหมคะ
โอ้โหยิ่งดีครับพี่ใหญ่เลยเมียพี่เมียพี่ต้องมาถ้าเมียไม่มาก็บอกว่าเมียไม่มีไม่มี
ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวังไอ้หวังตายแน่ตายแน่
เลี้ยวขวา
ไอ้หวัง
อย่าลูกสาว
ได้เลยครับ
เก้าสิบเจ็ดบาท โอเค หนึ่งสอง สา อ่ะ เก้าสิบเจ็ดบาทซองยี่สิบห้าบาทหนึ่งสองสามสี่ซองก็หนึ่งร้อยบาท
หืม
ก็พี่ปุ้ยเขาฝากซื้อสี่ซอง
พี่ปุ้ย
อ่ะนั่นไงพี่ปุ้ย พี่ปุ้ย
แก่มากไหม
เมียกู
ตายแน่ตายแน่ไอ้หวังไอ้หวังตาย
มานี่เลยมานี่
โอ้โอ้
ไหน ไหนยายแก่ นมสามสิบแปด
ใครจะไปรู้ว่าน้องเธออะที่รักแล้วแล้วแล้วนี่คืออะไรหรอ
เอามานี่ ทำปิดเปลี่ยนเรื่องเนี่ยสครับมอมอสครับมอมอไปไปเอาของมาขัดตัว
ขัดตัวอะไร
จะขัดตัวหรือจะขัดตีนตีนไปเอาน้ำมา
สครับมอมอซองละยี่สิบห้าบาทราคาเดียวเท่านั้นค่ะ